วิธีการใช้งานเครื่องทดสอบรังสี UV แบบ 3 in 1 นะครับ เปิดเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบ UV นะครับ ให้นำแว่นเข้ามาเลยนะครับ ถ้าเลนส์ป้องกันรังสี UV ค่าที่เท่าไหร่ เครื่องก็จะไฟก็จะดับนะครับ ไปถึงที่ค่านั้น อย่างแว่นกันแดดตัวนี้ป้องกันได้ถึง 400 เลยนะครับ UV 400 เลยครับ อันนี้ทดสอบ ตัวแว่นกันแดด ส่วนถ้าเป็นเลนส์แว่นตานะครับ แล้วก็นำเลนส์แว่นตามาวางนะครับ ครับ ค่าป้องกันได้ถึงค่าไหน ไฟก็จะดับลงนะครับ อย่างนี้ เลนส์ป้องกัน UV 400 นะครับ เลนส์ Multicoat Hard Multicoat นะครับ ของที่บริษัท แล้วก็ ถ้าทดสอบเลนส์ปรับเปลี่ยนสีนะครับ ปรับแสงให้กดไปที่ สวิตช์ข้างบนนะครับ photochromic นะครับ แล้วนำเลนส์ไปวาง ปิดฝาครอบนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ สักประมาณ 3 ครั้งก็ได้ครับ เลนส์ก็จะเปลี่ยนสี ครับ เปลี่ยนสีแบบนี้ทดสอบเลนส์เปลี่ยนสีนะครับ